สวัสดีทุกคนนะครับ ผมปั๊ม MY BRO นะครับ วันนี้ผมก็จะมากด rank กับ C MY BRO แล้วก็ B MY BRO นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปแทน B MY BRO นะครับ เพราะว่าเขาให้งานมานะครับ เราก็ไปดูนะครับ ก็ไต่แรง อี พี สองนะครับ The Series
มีตัวแย่งฟาร์มไปแล้ว
ใช่ที่สุด
เล่นตัวอะไรดีวะ
ไม่รู้เงิน ผมก็เลือกอยู่เนี่ย
เราจะเล่น
B เล่นแม็กนะครับ
แม็กซับด้วยตอนนี้
C เล่นอะไร
ไม่รู้อะ เดี๋ยวดูกัน
ผมเล่น Riktor นะครับ ดูดเลือดแรงจัด แล้วเราก็ไปดูกันในเกมเลยครับ
ฉันรักเธอ
เอารองเท้าสถานะไปก่อนเลย
เล่นแม็กไม่เป็นด้วย ไม่รู้จะแบกได้ไหม
อืม
แม็กซับแม็กลงอะเชคเกอร์
โอ้สบายเจอวิลลิส ใช้สมาธิ
ลองงัดครับ ลองงัด
งานวัดครับงานวัด
เป็นหนึ่งทีครับ
อืมเจอแล้ว
ตีบีครับ
วิลเลสมาวิลเลสเข้ามา
ดูเดือดครับ แม็กระวังแม็ก
ฉันเล่นไม่เป็นนะ
เรียบร้อย หก
เอา
แม่ง
ตายแล้วเหรอ
แม็กตาย
ก็เล่นไม่เป็นแหละก็บอกอยู่ ไม่เป็นไร
โอกาสจะมีใหม่นะครับ
เอาโอ้โหตายเป็นเพื่อนเลย
ชูก้าไปอีกสอง อันนี้ไม่สนใจเพื่อนเลย
วิลเลสแม่งโหด
เคลียร์คีปกัน
เอาใหม่ไหมวิลเลสนะ
มาหลอดรู้สึกว่ามันจะแรงขึ้นนะครับ ไม่รู้หรือเปล่าเนี่ยผมคิดเอง
มาดิวิลเลส อุ้ยแม่งหนี
แต่ว่า Riktor ซีซั่นนี้ถูกปรับนะครับ ให้โหดขึ้น สลีมมาปะ สุก้า
ดี ได้สักทีไอวิลเลส เอออย่าตายไม่ตายไม่ตาย
กลางว่างเลยครับมี Riktor
ไม่อยากตาย
ถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อน
เออโอ้โหดีนะไม่ตาย
แม็ก ตายไป
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ทันละ ตอนเด็ก
ปั๊บจะตายแล้วเหรอ
หลอดหลอดหลอด
สลิมหิวจัด
อ้าวหิวสลิมหิวอ่ะ
สลิมมันหิว
นึกว่าแน่
วิเกือบตาย มันได้ป้อมไหมนะ
ไม่ได้แล้วมั้ง Riktor ตรงข้ามนะครับ
มาดิวิเลส ไม่กล้าจริง ใครโดน double kill
อันตีละ เตรียมตายกันได้หมดเลย สลิมว่าไง
อืม
มาเราช็อกไม่ทัน แม็กจะบินครับบินไปไหน
เอา
เอา
แม็กออกก่อน
โอ้ไปตั้งบน
วิเลสเขาป้อมแล้ว เออ
หลบทันครับ
เบียร์มาเอานาคอสเลย
ลูกบอลหมาป่าโคตรแรงบอกเลย
คลิปนี้เงียบไม่ต้องแปลกใจครับเล่นแรง
อืม ดูเลือดไปหนึ่ง
ใช้สมาธินิดนึง
ดูเลือดดูเลือด
ไม่ได้นั่นนั่นได้นั่นน่ะ
ได้ได้ฮะ
ตั้ม
วิเลส
ว่า
อัดคลิปใช่ไหมพี่
อืม อืม
อืม
เจ็ด อืมบูผิด จัดไปสัก
ใช่ที่สุด
กลับบ้านกันครับ
มีแล้ว
อ้าวแม็ก
แม็กไปเลี้ยว
แม็กไปแก
สูญเสียเพื่อนหนึ่งคน
เล่นไม่เป็น
เอาแม็กเลยหมาป่าเนี่ย มาแล้วครับต้องเปิดแล้วครับต้องเปิดแล้วโอ้โหว่าไง
ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย ได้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 
อืมได้ได้
เดี๋ยวได้เคลียร์บิเลสก่อน
ตาย
หิวเพื่อน
แม็กมาแม็กมาล็อกเป้า
ตายแน่
ตายแน่
มึงตาย
มึงตาย อืมหมุน
แตก
แตกสวย ชัดดาวไปดิ เอา
โอ้ไป
แป๊บเดียวเอง
ไปช่วยลากไม่ได้อะต้องดูบน
คนเดียวได้ สลิม
เอาสลิมเอาสลิม
ตายแล้ว
ไว้ไว้
นาคอสครับนาคอส
อืม
วันนี้ว่ะ โอ้
เอามันได้ป้อมเหรอ
นาคอสหนีโคตรไว
อย่าพึ่งสีวิเลสเอ้ย
โอ้ขึ้นสเปียร์ไป ได้ป้อมหนึ่ง
ไปป้อมแล้ว
ช่วยกลางก่อนครับ โอ้ตายแก
อุ้ย triple kill เลยเหรอ
ขอโทษ
<laughs>
ไอ้วิเลสมันจะเป็นยังไงวะ
เป็นหน้าที่ของ support อยู่แล้ว
ช่วยลาวิวตี
เอามังกรได้ไหม
ใช่
สวย
งัดไปหนึ่งที บอลโหเหี้ยแรงแรงแรง
เดี๋ยวลงไปช่วยเอาวิเลสกัน เอ้า
อ้าว
โอ้โห แรงจัด double kill
โดนเก็บไปสองเลย
เรือตายไหมเนี่ย
Walk the edge of the darkness want to destroy it.
เสียป้อม มาโยกแล้ว ลงมาแล้ว
มาสลิมมาสลิมมา
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
สลิมตาย อยู่แล้วแหละ
ลิงตายสลิมตายสวย
สวย
จะไล่ล่า
มาหลอดมา
รอก่อนรอก่อน
หนีได้
ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลย โอ้โห
โอ้ถ้ามีดูเลือดนะ แม่งตายหมดอะ
เออเออ เออ เตะ
An ally has been defeated.
ดันเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
สลิมมาอีกแล้วตายไปดิ
มันตายแล้ว
ตายแล้วแหละ
โอ้โห
อืม เอาไอ้แม็ก
แม็กมาทำไม
แม็กมาไม่ทัน
ขอตี
นี่ได้นาคอสตัวหนึ่ง หิวขึ้น เลสไหมล่ะเลสไหมเอาไหมล่ะ
Your tower has been destroyed.
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
เวทป่า แม่ง
Gotcha.
โอ้ มารุมทำไมเนี่ย ไปด้วยลาวิว
มันเรามาพอดีเลย
ยังไง
นาคอสนาคอส เรื่องนี้เรื่องไว้ใจนาคอส ตายไปดิ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
สวย
กำลังกำลังมา แล้วอืมแตก
โอ้โห
ริมแตก
แรงจัด
ถอยก่อน เอาแม่งเอาแม่งเลยเอาแม่ง เข้าเข้าเข้า แม็กไปไหนแล้วนี่ มาแล้ว
นี่ไง โอ้มันรอด
โอ้โห รอดเฉย
เปิดแมปแล้ว อยู่กันเป็นขโยง
There are no bad situations. There are only
มันรวมกันแล้ว
soldiers.
เราต้องรวมบ้าง เดี๋ยวคอยรวมให้
เราช็อกมา ช็อกมันก็สวยดิ
เอาเลยเพื่อนๆเอาเลย
เอาสลิมมาสลิมมา
ตัวบางๆอืม
สวย
เจ็บเจ็บ
อืมอร่อย
อร่อยเลยอร่อยทั้งนั้น
ไปเละไปเละไปเละ
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
หืมได้หมดได้หมด
ชี้ป่ะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้สบาย
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ไปล่าเกิดแล้ว
An enemy has been defeated.
จบจบจบ
Team has destroyed a
ได้ป่ะ
<laughs> จบแล้ว
How ironic.
ยัง
โอ้โหไม่ได้ถอยก่อนถอย
เอา
ไม่ได้
ก่อนถอยก่อน
โอ้จบไม่ได้ปะ
เฮ้ยก่อนเพื่อนรัก
โอ้โดนชัตดาวน์เลย
แม่งเกิดกันไวชิบหาย
Ultimate.
อย่าให้แม็กตาย
Throw one.
มาริมาลอด
ถอยก่อนถอยก่อน
มาริมาลอด
หมดมาแล้วแล้วแล้วดูเลือดดูเลือด
ไปเลยเพื่อน
มาเราได้มาเราได้
ตายไปดิ
Defeated an enemy.
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
มังกรต่อเลย
เดี๋ยวเล่นสูตรเล่นเหลี่ยมกัน
คุณคุณนั่นแหละ
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
โอเค
มาลอยมาแต่ไกลเลยผม
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
จบเลยได้นะ
อืม
มารวม
เกิดกันหมดละ
ใครวะ
เอาดิเรน่าก่อน ตรงบาร์นะ อุ้ยแรงจังวะ
นาคอส
อุ้ยจะตาย
ล็อกโดนล็อกโดนล็อก
จะตายแล้ว รอก่อนเพื่อนๆ
เย่หนีหนีหนี ไวไปหน้าบนอ่ะ
ได้ไหม
A lot easier.
โอ้ได้ก่อน
ได้ดักได้ดัก ไปปล่อยกลาง
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ไปปล่อยดักให้มันตี
I wouldn't trust a mage as far as I
เอาสลิมตันว่ะ
จบสัก ทีเถอะ
could throw one.
ทันทัน
Your team has destroyed a tower.
ต่อเลยต่อเลย
ต่อต่อ ได้ป้อมได้ป้อม เอาป้อม ได้ได้
ได้มาหลอดต่อนะ
เนื้อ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 
โดนละ
เวอร์
แม็กมาแล้ว
แตก
บินไปเลยแม็ก
ไม่บินอะ ไปดีกว่า
ได้ดับเบิลคิว
เคลียร์คิวหน้ามันก่อน
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ป้อมได้แตกหมดแน่
An enemy has been defeated.
จบจบ
จบเลยจบเลย
จบแล้วเหรอ
จบเลยจบเลย
เอาวิเลสยังวิเลส
เออ รอแม็กด้วย
อุ้ย จบ
จบสวย
เออ
บินมา
เอ ของคือ ชนะแล้วโว้ย
อายุเธอล่า
นั่งอิมดิสโตเอลากาโฮย
ได้ดาบฟรี ไม่ฟรี
เจอคนไม่เป็น
เป็นอยู่
แต่ใช่แล้ว
ได้เอ็มว่ะ
Riktor ได้เอ็ม
โอเค
เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด like กด subscribe แล้วก็ share ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย